เอาเร็ว อันไหนคะ เอาตัวไหนคะ อยากได้ไหมอุ๊ย ไหนตุ๊กตาตัวไหนคะ น้องอยากได้ตัวไหนลูก ดูค่ะทุกคนไปกินตีน้อยมากินไอติมเปื้อนหมดเลย อันไหนลูกเอาอันไหน เอาแม่นี่ไงแม่ให้น้องนี่ไงคะเลือกเร็วเลือกเร็ว ตุ๊กตาตัวไหนเอาตัวไหนคะเลือกก่อนเร็วเร็ว เร็วเร็วเลือกอยากได้ตัวไหนชี้เร็วเร็วเดี๋ยวแม่ชี้ให้ เดี๋ยวแม่ชี้ให้เอาตัวไหนคะ น้องอยากได้ตัวไหนคะ เอาเดินเร็วเดินตามแม่มา น้องเดินตามแม่มา มาเร็ว พาเขามาดูตุ๊กตาค่ะอ่ะตัวไหนคะลูก เอาตัวไหนคะ เอาตัวไหนระวังนะลูก เอาชี้เร็วแม่ซื้อให้เร็วๆเอาตัวไหนหนูอยากได้ตัวไหนเลือก อ่ะเลือกแม่ซื้อให้เร็วๆเอาตัวไหนคะ เอาตัวไหนลูก นี่ไงนี่ไง เห็นไหมเนี่ยตุ๊กตาเนี่ย แม่ก็แปะ ที่อันนี้มาหน้าสด น้องเอาไหนคะ เอาไหนลูก เอาไหนคะชี้ชี้ไปเอามาไปหยิบมาแม่จ่ายให้เร็วๆเอาตัวไหนคะ น้องเอาตัวไหนลูกเร็วๆแม่ซื้อให้ เอาตัวไหนลูกเร็วๆแม่ซื้อให้จ๋าเดินไปเอาสิลูกเดินไปเอาไป ไปแม่พาไปเอาไปเดินไปเอาไปเอาตัวไหนคะเอาตัวนี้เหรอเอาตัวนี้เหรอเอาตัวไหน เอาตัวนี้เหรอลูกเอาตัวนี้ไหม เอาไหมคะ เอาตัวไหนคะ เอาตัวไหนคะชี้แม่ค่ะแม่เอาให้แม่ซื้อให้เร็วๆ แม่ซื้อให้เอาตัวไหน เอาตัวไหน เอาตัวไหนล่ะ หนูไปกินตีน้อยมาเปื้อนเลยไอติมเห็นไหมลูก ไอติมเปื้อนกางเกงเปื้อนเสื้อค่ะทุกคนเขาตักกินไอติมเอง เอามาไหนคะเดินเดินเดินแม่พาไปอ๋อดูคิตตี้นู่นไปเร็วไปเดิน เร็วเร็วเดินมา เดินมากับแม่มา เนาะเดินมา อันไหนคะ มีคิตตี้ด้วยอ่ะลูก อันนี้เหรอน้องอยากได้อันนี้เหรอ อันนี้เหรอคะเอาไหม อันนี้เหรอน้องจะเอาอันนี้เหรอ เอาไปเลือกสิลูก ไปเลือกสิไปเลือกเร็ว ดูชุด <laughs> เอาไปเลือกค่ะนั่นไงเอาเร็วๆแม่ซื้อให้เร็วๆเอาตัวไหน หยิบเอาเลยค่ะนี่ไงลูกมีเนี่ยเนี่ยนู่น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 หรือเปล่า เอาข้างบนไหม เอาไหม เอาไหนคะ ชี้เลยลูก สภาพ <laughs> สภาพผมมีกันแล้วเอาไหนคะ น้องเลือกเลยแม่ซื้อให้เอาตัวไหน เอาตัวไหนคะอยากได้อันไหนหยิบเลยลูก ชอบคิตตี้เหมือนแม่นะเนี่ย เอาตัวไหนลูกเอาตัวไหนชี้ชี้เอาตัวไหนคะ มันใช่ตุ๊กตาเหรอลูก อันไหนคะเอาไหนเอาหยิบหยิบหยิบ แม่ไม่ได้ห้ามหยิบเลย เอาตัวไหนล่ะน้องจะเอาตัวไหนอะเอาหวีไหม เอาหวีไหมลูก เอาหวีไหมนี่นี่ นี่เอาหวีไปหวีผมไหม เอาให้แม่หน่อยอันนึงหยิบให้แม่หน่อยค่ะเอาสีชมพูนะคะหยิบให้แม่หน่อยค่ะเร็ว น้องจ๋าหยิบให้แม่ก่อนเร็วๆน้องหยิบให้แม่ก่อนเร็วนี่นี่แม่เอานี่แม่จะเอาตัวนี้นะ น้องโอเคไหมแม่เอาตัวนี้ค่ะเอาถือให้แม่หน่อย ถือให้แม่หน่อยค่ะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะถือให้แม่ด้วยค่ะ เอาตัวไหนอีกคะลูก อุ้ยน้องดูดิอันนั้นก็มีอ่ะลูก แม่แม่เอาอันนี้นะโอเคไหมหรือว่าเอาเมโลดี้ดี น้องเอาไหม ถ้าน้องไม่เอาไม่เอานะไม่เอาคิตตี้นะ น้องเอาไหมน่ะเอาไหมเมโลดี้อ่ะน้อง นับดาวเอาไหมคะลูก เอาไหมลูก ดูเสื้อ เปื้อนหมดเอาไหมคะบอกแม่คืน น้องจะเอาตัวไหนล่ะ เอาตัวไหนน้องกลัวอะไร เปื้อนหมดแล้วกินไอติม เอาอันไหนเดินเดินเดินไปเดี๋ยวแม่พาไปซื้อปะ มาเร็ว เดิน กินไอติมเปื้อนหมดเลยค่ะทุกคนแก้มตุ้งตุงของแม่เนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเดินค่ะลูก จ๋าโอเคมาแม่ขอค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปเดินไปไปเอาไปตุ๊กตาปะ เอาตุ๊กตาไปลูกปะเอาตัวไหนคะ อยากได้ตัวไหนหนูชี้เลย หนูชี้เลยเอาตัวไหนลูก ฮะ ไหนใครชื่อน้องนับดาวยกมือขึ้น ไหนน้องนับดาวคนไหนน้องนับดาว น้องนับดาว คนไหนน้องนับดาวยกมือขึ้น เอาตุ๊กตาไหมลูก เอาตุ๊กตาไหมคะ น้องเอาตุ๊กตาไหม มองอะไรลูก <laughs> หนูมองอะไรคะ เอาไหนลูก หนูมองหาอะไร หนูมองหาอะไรบอกแม่สิ หนูมองหาอะไรบอกแม่ น้องมองหาอะไรบอกแม่ น้องจะเอาอะไรปะ ปาแม่ไปเอาการ์ตูนนะมา ปาไปเอาตุ๊กตามา มาเร็วแม่ไปเอาตุ๊กตา เอาตัวไหนดีนะ นับดาวจะเอาตัวไหนดีนะ เอาตัวนี้ไหมลูก เอาไหมคะ เอาตัวไหนดี หรือตัวนี้ อุ้ยน้องน่ารักจังเลยอ่ะลูก น้อง นับดาวเอาไหม เหมาะกับหนูไหมเอาไหม เอาไหมคะเอาอุ้มเอาเร็ว เอาตัวนี้ไหม นี่กลัวทำไมล่ะตุ๊กตาน้องเยอะแยะในห้องอ่ะ ทุกคน มานี่มา อุ้ยนี่ลูกเอาไหม เอาไหมคะ ไหนแม่ดูสิเอาไหมนี่ นี่ไงนี่ไงเอาไหม อ่ะเอาไหม เอาดีมเอา อันนี้นี่น่ารัก เอาไหมลูกนี่ ใจใกล้จังอ่ะ น่ารักมากเลยค่ะลูก เอาไปใส่เครื่อง ไม่ดึงเสื้อลูกไม่ดึงเสื้อ bye bye ก่อนน้อง bye bye ก่อน bye bye กลัวใครกลัวทำไมลูกเอาเร็วแม่ให้แม่ซื้อให้ เอาตุ๊กตาน้องอยู่ในบ้านก็เต็มนะน้องไม่เห็นกลัวเลย เอาไหมคะ เอาไหมลูก เอาตัวไหนล่ะเอาเลือกเลย แม่ไม่เลือกให้แล้วนะน้องเลือกเอง เอาตัวไหนคะ เลือกเองค่ะทุกคน แล้วแม่ก็คือแบบแต้ม แต้มผดเข้ามาในโรบินสันเลยนะคะ <laughs> หน้าสดมากเอาไหนลูกเอาไหน เอาแม่ให้เลือกเนี่ยเห็นไหมน้องมันน่ารักมากเลย น่ารักไหมคะทุกคนเหมือนน้องนับดาวไหมเอาไหมคะลูก เอาแล้วน้องกลัวอะไรเอาไหมคะ เอาแล้วน้องจะเอาอะไรลูก ไม่เอาไม่ดึงแบบนั้นนะลูกถ้าไม่ซื้อไม่ดึงออกมานะคะ ถ้าจะเอาก็ดึงออกมาจะเอาตัวไหน น้องจะเอาตัวไหนเอาตัวที่แม่ถือไหม โอเคเอาถือเอาเลยอุ้มมาเลยค่ะ มันน่ารักเหมือนน้องเลยนะเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นกด้วยนะคะพาตัวเล็กมาเดินโรบินสันค่ะทุกคนหลังจากไปกินตีน้อยมานะคะก็ พามา โรบินสันเลย โอ้ยโอ้ยชื่นใจแม่ที่สุด อ่ะน้อง bye bye ก่อนน้องจ๋าหันมา bye bye ก่อน bye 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 ยังไงหรอ <coughs> bye bye แม่สอน bye bye ยังไงคะ แม่สอนยังไงที่น้องทำอ่ะ bye bye อย่าลืมจับใช้จดใจใจให้หนูด้วยนะบอกงี้ บอกให้จด subscribe ให้น้องด้วยนะอะไรเงี้ย bye bye สิลูก bye bye ยังไงแม่สอนอะ bye bye เนี่ยแม่ bye bye ไม่กล้าแสดงค่ะทุกคนค่ะไม่กล้าแสดงออก ทั้งทางที่ทำนะเนี่ยปกติอะ โอ๊ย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  เอา bye bye ก่อนลูก bye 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 จุ๊บจุ๊บ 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 bye bye ก่อน bye bye จุ๊บจุ๊บด้วย bye bye เขินค่ะทุกคนปกติเขาทำนะคะแต่นี่เขาเขินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นกด้วยนะคะไปแล้วนะครับทุกคน